เอาไฟกลางๆเด้อพี่น้องเด้อ ยายสิกรองเอาแต่น้ำมันบัด เอาส่วนผสมมันออกบัดนะ เอาเกี่ยวน้ำตาลให้มันได้เป็นจังซี่เด้อพี่น้องเด้อเกี่ยวเอาสีมัน อืม จังซี่ล่ะสวัสดีค่ะมาอีกแล้วยายเตี้ยพาแซ่บอยู่ดีอร่อยนัวซ่องอร่อยนัวมื้อนี้น้ำปลาแดกยายเบิดตำหุ่งแล้วยายสิต้มน้ำปลาแดกเด้อพี่น้องเด้อ ยายต้มยายต้มแล้วเนี่ยน้ำปลาแดกเนี่ย ปลาแดกยายกับปลาแดกอยู่ในไหยายล่ะปลาปลาร่วมเฮาปลาทั่วไปล่ะพี่น้องมันได้ปีปลายๆแล้วยายเสียมาต้มไว้ใส่ตำหุ่ง ส่วนผสมของยายนี่ ตามที่เคยเฮ็ดมาเนาะยายเคยเฮ็ดมาเนาะอันนี้คือใบม่อนนี่พี่น้องยายเอาใบม่อนใส่น้ำ ใบม่อนใส่ ใบม่อนนี่คือใบม่อนเด้อพี่น้องเด้อใบม่อนใบม่อนเอามาต้มใส่น้ำปลาแดกมันสิแซ่บ แล้วยายสิใส่ ใบบักเขียบคือใบบักน้อยนานี่น้ำ ปลาแดกสองกิโลยายเอามากำหนึ่งเนี่ยปลาแดกยายสองกิโลนี่ แล้วก็ใส่ใบเตยน้ำพี่น้อง มันสิมันสิแซ่บเลยมันสิ หอมน้ำทั้งหอมทั้งน้ำมันสิบ่คาว บ่คาวดอกละปลาแดกมันโดนละ อันนี้คือใบยอดผักกระถินกันยอดผักกระถินใส่เห็ดสมุนไพรลงไป เนี่ย ต้มให้มันออกซะก่อนให้ซุ่มนี่ละออก ปลาแดกสองกิโล ยายต้มนะ แล้วแล้วยายสิใส่น้ำส่วนผสมนี่ประมาณจะกวดโคกนึงเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ลางคนมันก็สิบ่ใส่ดอกใบเตยใบบักเขียบใบม่อนเนี่ยแต่ยายใส่ใบม่อนนี่มันสิเพิ่มรสชาติรสชาติสิแซ่บขึ้นมาพี่น้องกับใบบักเขียบมันก็สิแซ่บ ยายเคยเคยเฮ็ดจังซี่ก็เลยใส่ใบเตยนี่มันก็สิเฮ็ดให้เฮาหอมนำ ผักกระถินนี่ยอดกระถินผักเกษตรบ้านเฮานี่เพื่อสีสันนำจักหน่อยพี่น้องแต่ว่าก็แซ่บ สิบ่อยสิเฮ็ดให้มันหอมเลยนี่ พี่น้องเดี๋ยวมันหอมแล้วเนี่ยหอมแล้วเนี่ยเห็นบ่เนี่ย เอาเนี่ยมันมัน มันเปื่อยบ่แล้วนี่ลูกเหลือแต่กลางมันเนี่ยมาเอาน้ำมาแม่สิเอาน้ำใส่ยายใส่ใบม่อนนี่ใบม่อนนี่สิรสมันแซ่บรสกลมกล่อมขึ้นมาใบบักเขียบคือกันพี่น้องรสมันก็สิกลมกล่อมขึ้นมาใบเตยนี่ก็เพื่อความหอมความหอมมันใบกระถินก็เฮาก็เอาสีสันแล้วมันก็รสชาติมันก็สิดีขึ้นพี่น้องการต้มน้ำปลาแดกยายเคยต้มจังซี่ เนี่ยมันมันเปื่อยไปแล้วล่ะเนี่ยมันเปื่อยไปแล้วเนี่ยยายสิเอาน้ำใส่ได้น้ำใส่ประมาณจะขวดขวดโคกนึง ผสมน้ำน้ำพี่น้องเพื่อลดความเค็มน้ำ ต้มสุกแล้วยายก็จะไปปรุงใหม่อยู่เดี๋ยวปรุงปรุงใหม่อีก เห็นไหมพี่น้องได้เดี๋ยวเห็นบ่ ให้ให้สมุนไพรเฮาเปื่อยออกจากหน่อยก่อน มันสิได้รสชาติเนี่ยพวกพวกใบม่อนพวกใบเตย ใบบักเขียบบักน้อยนาเนี่ยนะพี่น้องใบม่อนคือใบม่อนเด้อ เห็นบ่สีมันสิได้แล้วเห็นบ่ เดี๋ยวมันสุกแล้วยายสิไปกรองแล้วยายสิ เฮ็ดส่วนผสมใหม่อีกใส่ไฟกลางนะพี่น้องบ่ต้องใส่ไฟแห้งหลายเด้อถ้าใส่ไฟแห้งมันมันสิปูมโพดมันสิฟดโพดฟดแล้วมันสิมันสิลงนี่มันสิลงนี่เพราะว่าปลาแดกเฮามันก็เป็นเค็มอยู่แล้ว เฮาก็เอาน้ำใส่น้อยนึงตัดความเค็มลงไป เพื่อตำบักหุ่งมันสิได้แซ่บคันเฮาต้มแล้วเฮาปรุงแล้วเก็บไว้ในห่มจะสัวไปถือให้มันถือแดด มันสิกินได้ประมาณจัก เกือบเดือนเด้อพี่น้องเด้อเก็บไว้นะ ต้มให้สมุนไพรเฮานี่เปื่อยออกมาจักหน่อยพี่น้องมันสิได้รสชาติ แล้วเฮาเข้าไปปรุงใหม่เด้อพี่น้องเด้อขวดที่เฮาสิเก็บน่ะพี่น้องต้องเอาน้ำร้อนมาต้มต้มน้ำร้อนแล้วมาล้างให้มันสะอาดแล้วง่ำลงซะก่อนให้น้ำไหลออกซะก่อนแล้วก็จังมาเทน้ำปลาแดกเฮาใส่เด้อพี่น้องเด้อมันจังสิบ่บูดบ่เน่า เก็บไว้กินได้ประมาณจักเกือบเดือนนี่ล่ะพี่น้องเอาต้มมาประมาณสามสิบนาทีแล้วแล้วยายสิกรองออกแล้วเด้อบัดนี้เด้อมันสุกแล้ว ยายสิกรองเอาแต่น้ำมันบัด เอาส่วนผสมมันออกบัดน่ะ ส่วนผสมมันออก กรองออกให้มันสะอาดเลย เทเลยบัดน่ะ กรองออกเลยมัน เวลาเราไปนั่นใส่ขวดค่อยง่าย เศษมันนี่ก็มีประโยชน์เนี่ยเอาไปใส่กบบักพร้าวเลยนี่ พร้าวสิใหญ่ไว้ต้มสุกแล้วบัดนี้ยายสิเอาไปปรุงแล้วบัดนี้ยายสิเอาไปเกี่ยวอัน กะปิใส่จักหน่อย ใส่น้ำตาลนั่นจักหน่อยพี่น้องอ่านี่คือสุกแล้วนี่คือน้ำปลาแดกสุกแล้วนี่บัดนี้ยายสิเกี่ยวน้ำตาลใส่ได้บัดนี้พี่น้อง เกี่ยวน้ำตาลใส่ เกี่ยวน้ำตาลให้มันเหลือง เฮ็ดไฟอ่อนๆนะพี่น้องมันก็บ่ไหม้เด้อ ว่าสิว่าเป็นหยังคือดำแท้มันคันมันไหม้มันดำมันสิขมนี่มันสิออกขมๆนี่ ให้น้ำตาลเหลืองๆเอาเกี่ยวน้ำตาลให้มันได้เป็นจังซี่เด้อพี่น้องเด้อเกี่ยวเอาสีมัน เกี่ยวน้ำตาลแล้วแล้วเราก็เอาเอากะปิใส่ พระเอกของเราก็คือกะปิ เกี่ยวกะปิใส่น้ำอันสองกิโลยายใส่สองร้อยกรัมเด้อพี่น้องเด้อ ใส่กะปิสองร้อยกรัม ไว้ จองนะ เอาอ่อนเนี่ย แล้วน้ำปลาแดกหยอลงจักหน่อย อืม เกี่ยวน้ำตาล เกี่ยวน้ำตาลนะเกี่ยวโดนๆอย่าเกี่ยวไว้หลายมันไหม้คันไหม้มันมันสิขม เกี่ยวใจเย็นๆไฟอ่อนๆ พอดีได้น้ำตาลเป็นสีงามๆแล้วเราก็เอากะปิลงจักหน่อย กิโลหนึ่งคั้นปลาแดกกิโลหนึ่งใส่น้ำใส่กะปิจักร้อยกรัมเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ ยายสองกิโลยายใส่สองร้อยกรัม นี่ล่ะมันสิออกมาลักษณะนี้ล่ะบัดนี้ คนอยู่เนี่ยจนกะปิเฮาละลายหมดแล้วค่อยเอาน้ำปลาแดกลงบัดนี้ปรุงใส่กะปิกับผงชูรสนี่ล่ะพี่น้องใส่ผงชูรสน้ำหน่อยหนึ่ง เพื่อดับความเค็มหลาย เพิ่มความอร่อยอร่อย กะปินี่มันสิ มันสิซอยเฮาได้หลายเติบ นี่ล่ะมันสิเป็นลักษณะนี้ล่ะพี่น้องเนี่ย สีมันน่ะ จนว่าคนจนมันละลายออกกันหมดละเฮาก็เอาน้ำปลาแดกลง น้ำปลาแดกที่เฮาต้มไว้นะ ยายก็สิเอาไว้ใส่ตำบักหุ่งกินล่ะพี่น้องมันเบิดแล้วที่ยายเฮ็ดไว้นะ บัดนี้ยายก็เฮ็ดใหม่ ยายก็บ่ได้เคยยายก็บ่ได้ว่าของยายสิแซ่บดอกพี่น้องแต่ว่ายายเคยเฮ็ดจังซี่ยายเคยกินจังซี่แต่ว่ายายก็ว่ายายแซ่บอยู่พี่น้อง <laughs> นี่ล่ะอันสิเป็นลักษณะนี้ล่ะพี่น้องเห็นบ่ มันสิเหนียวเลยบัดนี้ก็จะได้แล้วคนให้มันได้ได้ไฟอ่อนนะพี่น้องบัดตอนนี้ไฟอ่อนนะนี่ตอนตอนเฮาเกี่ยวอันนี้เฮ็ดไฟอ่อนอย่าเฮ็ดไฟแห้งมันสิไหม้ คันไหม้มันสิขมไปเลยพี่น้อง น้ำตาลเฮาก็เฮ็ดใจเย็นไฟอ่อนๆคันเฮ็ดไฟแห้งหลายน้ำตาลน้ำตาลไหม้ก่อนนี่ขมเลยพี่น้องน้ำปลาแดกเฮาสิขมเลย ได้แล้วพะนะ อันนี้น้ำปลาแดกที่ยายต้มไว้ยายกรองไว้แล้ววันนี้ยายสิเอา เอาอัน น้ำตาลเกี่ยวกับอันกับกะปิเกี่ยวนี่เทลงนี่พี่น้องเทลงผสมกันเลยนะ นี่ล่ะยายก็เฮ็ดจังซี่ ข้อสำคัญอย่าให้มันไหม้เด้อพี่น้องเด้อน้ำตาลนะ ถ้ามันไหม้มันสิขมไปเลย นี่ล่ะแบบนี้ล่ะเนี่ยตั้งไฟไว้ ให้มันเข้าๆกันแล้วเราค่อยยังเอาวางไว้มันเย็น นี่ ผงชูรสนะ ใส่ผงชูรสน้ำเด้อ นี่ประมาณจักสามช้อนนี่นะพี่น้องสามช้อนเท่านี้ล่ะผู้ใดมักหลายก็ใส่หลายแต่ว่ายายมักซ้ำนี่ นี่ล่ะมีขั้นตอนมีเท่านี้ล่ะ เวลาเก็บเฮา มันเย็นแล้วเฮาเก็บใส่ขวดขวดเฮาต้องล้างน้ำให้สะอาดขวดเฮาที่เก็บสิขวดเฮาที่สิเอามาเก็บนี่ต้องต้มซะก่อนนะพี่น้องต้มให้มันสะอาด เฮ็ดให้มันแห้งซะก่อนเขาจังเอามา เอามาเอาน้ำปลาแดกเฮานี่น้ำปลาแดกเฮาก็เย็นแล้วเฮาเทใส่ไว้แล้วเฮาเก็บไว้ที่ที่ห่มๆพี่น้องกินได้กินได้ อย่าเอาไปตากแดดคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่มาเบิ่งยายต้มน้ำปลาแดกต้มแบบนี้ล่ะยายเคยต้มจังซี่ล่ะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ยายได้เด้อเฮ็ดแบบนี้ล่ะสูตรน้ำปลาแดกยายเตี้ยที่กินกับลูกมาก็เฮ็ดจังซี่ล่ะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะที่มาเบิ่งมาติดตามลูกกับแม่ขอบคุณจากใจจริงค่ะให้พี่น้องเฮาอยู่ดีกินดีมีความสุขมีเงินใส่เด้อค่ะเด้ออย่าเก็บอย่าจนเด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ อย่าลืมผู้เฒ่าเด้อ อย่าลืมน้ำปลาแดกยายเตี้ยเด้อยายเตี้ยพาแซ่บเด้อค่ะเด้อ